เยอะ เยอะ เยอะมากวันนี้วันอะไร เยอะเกิน
สวัสดีครับคุณแม่ <laughs> มาธุระครับ
โดนเขาลากมาแบบนี้
มาธุระ มาธุระอีกแล้ว อยู่อะไรเนี่ย นครนายก ไปด้วย
เข่งลากมาแล้วสิ
ไม่บอกอะเมื่อคืนนี้ จะได้แวะรับอะไรแม่เมื่อคืนเล่นอยู่สระบุรี เลยมานอนนครนายกครับ มาธุระ เดี๋ยวรอให้เข้ามาหลายๆคนก่อน จะอธิบายการใช้ชีวิตของตูมตามให้ฟัง ไอ้เรื่องสงสัยเนี่ย ยังเลย <laughs> ไม่ต้องสงสัยกันมากนะครับ เรื่องชีวิตตูมตาม แล้วไม่ต้องอยากรู้นะครับ เอาแค่พอควร เพราะว่า เวลาจะเที่ยวจะอะไร ไม่รู้นะ อันเนี้ยที่จะเล่าให้ฟังเนี่ย เที่ยวก็ไม่จำเป็นต้องมีเงินแล้วครับ เที่ยวตอนมีแรง อันไหนใช้หนี้ได้เราก็ใช้ เราไม่เคยห่วงหนี้ หาเงินได้ก็รีบใช้ครับ แล้วไม่ต้องมาดู ไม่ต้องมา อุ้ย เดี๋ยวไปนี่ เดี๋ยวไปนู่น คนเรามันมีธุระครับ มันไปได้ทุกจังหวัดแหละ ไม่ต้องมาถามว่า อุ้ย เดี๋ยวออกตรงนู้น เดี๋ยวออกตรงนี้ ผมคนนึงนะ เห็นใครเที่ยว ผมบอกเลย เห็นใครเที่ยวเนี่ย ผมเนี่ยโคตรมีความสุขเลย ผมจะพูดกับคนรอบข้างเสมอว่า ดีใจนะ วันนี้เขาไปเที่ยวกัน ไปตรงนู้น ไปตรงนี้ เราไม่เคยอิจฉา เราดีใจแล้วก็เห็นคนอื่นมีความสุข เราดีใจครับ แต่การที่ผมมีความสุขก็ไม่ต้องมาอิจฉาผม ผมเที่ยวด้วยผมทำงานด้วย ผมไม่ได้ว่ามาเที่ยวตั้งหน้าตั้งตา วันนี้หาเงินได้ผมตั้งหน้าตั้งตาเที่ยวไม่ใช่ผมครับ จำไว้ แล้วเรื่องเงินก็เหมือนกันผมจะหาตรงไหนได้ผมจะทำอะไรกันตรงไหนได้ ไม่ต้องอยากรู้ครับ เพราะว่าเวลาทุกคนมีเงินมีทอง ผมก็ ไม่เคยสงสัยชีวิตใคร ว่าได้เงินมาจากไหน จะทำอะไรใครทำอะไรแล้วมีความสุขทำกันไปเลยครับ ผมดีใจกับทุกคนผมไม่เคยอิจฉา ผมเห็นใครได้ดีผมดีใจด้วย แต่เวลาผมได้ดี วันที่ผมเริ่มขึ้น ผมก็ไม่เคยทิ้งใครแล้วผมก็สัญญากับทุกคนคำไหนคำนั้น แต่แค่ที่มาพูดเนี่ยผมไม่เข้าใจว่า เวลาผมจะทำอะไรไม่ต้องมาอยากรู้ อันนี้ที่ที่ที่มาไลฟ์นี่ ผมไม่ได้หมายความว่าผมว่าใครนะ แค่ผมสงสัยแล้วมันเข้าหูหลายรอบ ผมเหนื่อยครับผมบอกตรงผมเหนื่อย กับการที่จะต้องมารับฟังอะไรหลายๆเรื่องเนี่ย ถ้าอยากรู้ว่าผมทำอะไร หรืออยากรู้ว่าผมจะไปไหน ผมหาเงินยังไง ลองตายเถอะครับแล้วจะรู้ว่าผมหาเงินจากวิธีไหน เพราะผมขายโลงครับ ผมเอาเงินโลงใช้ผมเอาเงินผีใช้ เงินลิเกเนี่ยผมเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผมเลี้ยงแค่ครอบครัวครับ แล้วเงินที่ผมเที่ยวส่วนมากแล้วเงินที่ใช้หนี้ส่วนมาก คือเงินที่ผมหา มาจากการเล่นลิเก แล้วผมได้รางวัลมาผมก็รวม ผมรวมรวมรวมหมดแหละ แล้วก็ทยอยใช้ ไม่เชื่อถามทุกคนได้เลย ว่าเวลาผมมีผมไม่เคยห่วงหนี้ แล้วผมก็จะบอกกับเจ้าหนี้ผมทุกคน ผมบอกเจ้าหนี้ผมหมด ว่าเดือนนี้ผมช็อตนะเดือนนี้หาไม่ทันนะ ผมจะพูดแบบนี้ตลอด ผมมีผมรีบให้เขา แล้วไม่ต้องไปสาธยายให้มากความว่าห่วงหนี้ หาเงินได้เฟ้ออยากทำนู่นอยากทำนี่ผมไม่เคยครับ ถ้าผมไม่มีผมไม่พร้อมผมไม่ทำ ทุกวันนี้ ผมพัฒนาผมปรับปรุงหน้าเวทีผมอย่างเดียว พี่ชายผมอยากได้อะไรถามเขาได้เลยครับไปถามพี่ตูนได้เลยอยากได้อะไรผมปรึกษากันตลอด เรื่องการแสดง แต่ผมพูดเลย เงินที่ผมส่งรถส่งลาแล้วไม่ต้องมาอิจฉาผมว่าทำไมมีรถหลายคัน ทำไมผมต้องออกเยอะทำไมผมต้องนู่นนี่นั่น คุณลองมาอยู่กับผมสักวันครับแล้วคุณจะรู้ว่าเวลาตายพร้อมกันเนี่ยผมรถส่งศพเนี่ยผมส่งไม่ทัน ผมจึงต้องมีรถหลายคัน และเรื่องของคนนู้นของคนนี้ก็เหมือนกัน คุณไปถามคนที่เขาซื้อกันเองนะครับคุณไม่ต้องมาถามผมไม่ต้องมาโยนขี้ให้ผม ผมไม่มีปัญญาทำอะไรได้หลายๆอย่างพร้อมๆกันหรอก ทุกคนเป็นหนี้ทุกคนรู้เหมือนกันหมด ว่าซื้ออะไรพร้อมกันเนี่ยทำทันไหม ไม่ทันหรอก มีแต่พอกหางหมู มีแต่จะโดนยึด แล้วจำคำผมไว้นะ ผมจะพูดรอบเดียวแล้วก็ไลฟ์ ไลฟ์เนี้ยคือไอ้ไลฟ์ประเภทเนี้ยคือ ผมจะไม่ไลฟ์อีก ผมบอกไว้เลยผมไม่ไลฟ์อีก วันไหนมีทองใส่ก็ดีวันไหนไม่มีทองใส่ก็โดนดูถูก เนี่ยอีกคำเนี้ยคิดกันสมัย อย่าไปอิจฉากันเองเลย ทุกคนมีวันช็อตทุกคนมีวันเงินหมด วันไหนที่มีก็ดีใจไปด้วยกัน วันไหนที่ไม่มีก็ไม่ต้องไปดูถูกกัน ใช้ชีวิตอย่างผมนี่ ผมไม่ได้ว่าตัวเองดีนะแต่ผมไม่เคยดูถูกใคร เพราะผมก็คนหนึ่งที่จ้องจะจำนำของของผมเหมือนกัน ผมไม่มีผมไม่เอ่ยปากยืมใครหรอกครับ ของในตัวเรามีเราขายเราจำนำ แล้ววันไหนที่ผมขายผมจำนำก็ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาเสนอหน้ากับผม ผมบอกไว้เลยผมซื้อของผม ผมจะขาย ผมจะจำนำมันก็เรื่องของผมผมไม่ได้ไปยืมของใคร แล้วผมจะซื้อรถกี่สิบคันผมจะทำอะไรกี่สิบคัน คุณก็ไม่ต้องมายุ่งเพราะผมก็ไม่เคยได้ไปพูดกับพวกคุณเลยว่า วันนี้ยืมเงินมาหน่อยนะ จะไปซื้อรถจะไปหาความสุขให้ตัวผม ผมไม่เคยพูด แล้วผมไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ถามทีมงานผมได้อยู่กินกันสบาย อยู่กันเหมือนพี่น้อง อ่าอันนี้จะวนเข้าเรื่องลิเกนิด ลิเกผมทีมผมตอนนี้กำลังอยู่ดี คนนอกอะ ไม่ต้องปั่นแล้วครับ ผมเหนื่อย ผมรู้ทุกเรื่อง แต่อยู่ที่ผมจะพูดหรือไม่พูดแค่นั้นแหละ ผมเป็นคนไม่ จะพูดยังไงอะ ผมเป็นคนไม่ชอบต่อความยาวสาวความยืดผมไม่ชอบหาความจริงอะไรที่ผ่านหูได้ผมก็ผ่าน แต่อย่าให้มันเกินขอบเขตมาก ผมขอแค่นั้นแหละอย่าเกินขอบเขตของชีวิตผมมาก ชีวิตใครก็ชีวิตมันเนาะ อยู่กันให้มีความสุข เอาชีวิตของแค่ตัวเราเองมีความสุขพอ เห็นใครเที่ยวเห็นใครทำงานมีความสุขเนี่ยลองหัดยินดีกับเขาบ้าง อย่าไปอิจฉา นะ เหมือนงานการแสดงนี่ก็เหมือนกัน ในทีมผมก็ใครรับงานได้เขาก็รับกัน ผมไม่มีมาว่าอุ๊ยอย่ารับนะนู่นนี่นั่นผมไม่มีครับ ลูกน้อง เราเราเราไม่พูดคำว่าลูกน้องเราคิดว่าพี่น้อง พี่น้องเรารับงานได้เหลือก็เป็นกำไร เขาจะได้เก็บเงินไว้กินไว้ใช้กัน เราคิดแค่นี้ดีกว่า เราอย่ามาคิดว่า ห้ามรับนะเดี๋ยวงานฉันเข้าอันนี้อย่าคิดครับ คิดใหม่ ทุกวันนี้ผมจะแทบจะไม่ยุ่งกับคนแล้วครับ รถผมนี่ยิ่งกว่าสวนสัตว์อีกผมพูดไว้เลย เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงหมูเลี้ยงหลายๆเรื่องอะ เลี้ยงหลายๆอย่างอะสบายใจ จริง ผมถึงได้บอกว่าใครอยากรู้เข้ามาถามเลย วันนี้ผมจะตอบ แล้วถ้าผมตอบคำถามของพวกคุณไปแล้วเนี่ยรับฟังคำตอบให้ได้ด้วย ว่าเรื่องไหนจริงเรื่องไหนไม่จริง ถามจากตัวผมเลยโทรมาถามเลย ถามในนี้ก็ได้จะได้ตอบทีเดียวเลย ผมเหนื่อยผมบอกตรงทุกวันนี้ให้ผมใช้ชีวิตแบบ ไม่ต้องรับฟังอะไรไม่ต้องมา อยากรู้อะไรมากมายอ่ะ ผมนี่เป็นคนนับหนึ่งถึงร้อยถึงแสนเลยนะวันวันเนี้ย ผมไม่เคยทะเลาะกับใครนอกจากครอบครัวผมเองผมบอกไว้เลย ผมไม่เคยคิดที่จะมีปัญหา จะงัดข้อกับใคร ใครที่เดินเข้ามาในชีวิตผมผมคิดว่าเป็นพี่น้องผมหมด ใครออกไปจากชีวิตผมผมก็ไม่เคยด่าลับหลัง มีแต่เป็นห่วงทุกคนด้วยซ้ำ ไปถามคนสนิทสนิทผมได้เลย บางทีใครมาแล้วใครก็ไป ไอ้คนมาก็ดีใจ แต่พอคนไปเนี่ยผมร้องไห้ทุกคน เป็นห่วงทุกคน รักเหมือนเดิม ใครก็อยากจะโตใครก็อยากจะมีอนาคตข้างหน้า โตแล้ว อีกสองสามปีผมก็สี่สิบแล้ว ผมไม่มัวมาคิดเยอะไม่มัวมาอิจฉาใครหรอก ร่างกายก็ไม่ใช่ว่าจะดีนักหนา เล่นทุกวันทุกวันเนี่ยจะตายกันซะวันไหนก็ไม่รู้รักกันไว้เถอะ ไม่ต้องมาอิจฉาไม่ต้องมาดูถูกกันไม่ต้องมา เหนียนกันใครมีความสุขก็มีความสุขไปกับเขาเนาะ เอาแค่นั้นดีกว่า รักกันไว้เถอะ เชื่อผมเถอะ อยู่กันแบบ เรื่องใครเรื่องมัน เอาจนแบบว่า มันสุดๆแล้วค่อยมาจับมือถามกันอุ้ยจริงไหม เรื่องนี้อย่างนั้นอย่างนี้ค่อยว่ากันไปอย่างนั้นดีกว่าทีละเรื่อง เราอย่าเอาเรื่องเล็กน้อยมาคิดเยอะ ก็เหมือนเวลารถเสียเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียได้อะ เวลาเรื่องใหญ่เรื่องโต หลบหดเหมือนหนูมุดหนีคนขุดอะ มุดหนีคนดักอะ ไม่กล้าออกมาสู้หน้ากัน แต่เวลาเรื่องเล็กๆน้อยๆอยากรู้กันไปหมด เพราะอะไร ไม่เข้าใจเพราะอะไร ตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงิน สมัยเนี้ย เก็บเน็ตที่เอาเรื่องคนนู้นคนนี้ไปทูลคนนี้คนนี้ เก็บเน็ตไว้ดูหนังดูซีรีส์ดีกว่ามีความสุขกว่า จริงนะ ตั้งแต่รถบัสแล้ว ซื้อรถบัสมาก็ว่าโอเวอร์ผมไม่ได้โอเวอร์ ที่ผมซื้อรถบัสต่อจากตามาเนี่ย เพราะมันคือความสุขของผม ผมชอบการใช้ชีวิตรถบัส แล้วตาเขาก็ขายมาเหมือนเขาไม่ได้ขายอะ เหมือนเราเป็นลูกเป็นหลานคนนึงอะ เหมือนให้มาใช้ฟรีๆอะ พอซื้อรถกระบะมาก็ว่า ซื้อตามคนนู้นคนนี้ ไม่ได้ซื้อ ถึงได้บอกว่าไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าตามใคร ก็ถึงได้บอกว่าเวลามันตายทีเนี่ยมันมันเยอะ รถก็ไม่พอ เอานะ ก็ฝากไว้แค่นั้นแหละครับ แล้วคลิปนี้ผมก็ไม่ลบด้วยแล้วผมก็ฝากไว้ด้วย ผมก็จะพูดทิ้งท้ายเหมือนเดิม ใครที่เข้ามาในชีวิต ผมก็คิดว่าเป็นพี่น้อง ผมไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นมิตร แต่ผมคิดว่าเป็นครอบครัวผมก็เคยโพสต์ไปแล้ว ใครจะอยู่ใครจะไป ดีใจ ที่เห็นทุกคนไปเติบโตในวันข้างหน้า เพราะไม่มีใครหรอกที่จะมายืนหยุดอยู่ที่เดิมอะ เติบโตวันข้างหน้าที่อยู่ก็เกาะกลุ่มกันไว้ ที่ไปก็ให้โชคดีแล้วใครที่เขาไปเที่ยวแล้วเขามีความสุขกันน่ะ ไม่ต้องไปอิจฉาเขา หัดดีใจไปกับเขา เวลาคุณเที่ยวคุณมีความสุข ก็ไม่มีใครแล้วครับที่จะไม่อิจฉาคุณน่ะ เพราะว่ามันเป็น ความสุขส่วนตัวของคุณ การใช้ชีวิตของคุณ คุณไม่คุณเที่ยวไปเลยครับ คุณไม่ต้องกลัวใครจะมาอิจฉาในการใช้ชีวิตของคุณเหมือนผมเนี่ย ผมไม่เคยกลัวใครเลยครับ เพราะเวลาผมไปไหน ผมไม่ได้ไปโทรขอยืมเงินใคร แล้วผมก็ใช้ชีวิตของผมแบบเนี้ย ผมไปไหนถ้าเห็นโพสต์จังหวัดไหน ก็แสดงว่า ส่วนหนึ่งผมต้องไปทำงาน แล้วผมกล้าพูดเลยที่ผมทำทุกวันเนี้ย ผมไม่ได้ทำแค่ตัวผมคนเดียว ผมทำเพื่อทุกคนอยากให้ทุกคน ดูดีไปพร้อมกับผมอะ มีความสุขไปด้วยกันนะ นะ เก็บแรงไว้เหนื่อยตอน อายุเยอะๆดีกว่า ไม่ต้องรีบเหนื่อยตอนนี้ ตอนนี้เที่ยวได้เที่ยวมีความสุขได้มี เชื่อผมนี่ โอเคนะครับแล้วก็ไม่ต้องข้องใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่เคียงข้างกันแบบนี้ขอบคุณมากขอบคุณที่ยังมีความสุขกันตลอด ไปไหนมองหน้ายิ้มหาทักกันเนี่ยผมนะโคตรมีความสุขเลย เนาะ ฝากไว้แค่นี้แหละครับ มีความสุขใช้ชีวิตให้มีความสุข ใช้ชีวิตแค่ส่วนตัวของเรามีความสุข สบายใจอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ ไม่ต้องไปคิดตามคนอื่นแล้วก็ไม่ต้องเอาเรื่องคนอื่นมาคิด แค่นั้นแหละครับ บ๊ายบายเดี๋ยวเอาอาหารให้แมวกินก่อน นะ